สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้รายการพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชมีพระมานำเสนอนะครับพระดีเกจิดังพระดีอนาคตสดใสนะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับมาดูรายการแรกช่วงนี้กำลังร้อนแรงมาทีไรก็ไม่พอนะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมอัดคลิปในรถนะท่านผู้ชมนะแสงไม่ค่อยมีแหละแต่ว่าพระสวยครับพระสวยเดิมๆเลยนะครับแบบนี้เลี่ยมพร้อมใช้นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นบารมีท่วมท้นนะครับ เมื่อวันก่อนนี่ก็ลงปุ๊บนี่ก็ลูกค้าไล่ปิดกันเยอะนะครับสายหลวงพ่อเกษมมาแรงจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับเซียนหนุ่มๆนี่เดินซื้อไม่มีหยุดเลยช่วงนี้ผมก็ต้องขอแบ่งน้องชายมานะครับ แบบนี้ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับนี่ลักษณะซ้ายขวาเป็นพญานาคนะครับนี่หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับแบบนี้เลย นะครับนี่รายการแรกนะครับ ท่านชอบรายการไหนก็แคปภาพนะครับและก็ข้อความส่วนตัวมานะครับท่านผู้ชม นะครับช้าอดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ราคาให้ไปในเบาหวิวแน่นอน รายการที่2ยังอยู่ที่สายเหนือนะครับนี่เป็นลักษณะเหรียญคล้ายๆทรงพัดยศหรือว่าทรงหยดน้ำทรงกลีบบัวนะท่านผู้ชม เป็นเหรียญรุ่นเซงลี่ฮอนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับแบบนี้เลย นะครับตามประวัติสร้าง 5,000 เหรียญนะตามประวัติที่ผมไปดูคร่าวๆนะผิดถูกต้องกราบขออภัยนะท่านผู้ชมนะครับลุงๆเลยเห็นไหมครับ นี่ลุงๆเลยนะครับแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เซงลี่ฮอครับ เขาว่าสร้างในวันตรุษจีนนะพุทธาภิเษกนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมครับ23 มกราคม 2536สุสาน นี่ลักษณะสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะครับ มีทั้งทรงลักษณะหลังมังกรแล้วก็ทรงแบบนี้นะผมไปดูประวัติมานะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าประวัติชัดเจนมากนะ ถ้าเป็นหลังลักษณะ ทรงลักษณะหลังมังกรนี่ราคาวิ่งไปไกลนะผมว่ารุ่นนี้ก็น่าจะตามไปนะอนาคตสดใสใครหาอยู่ไม่ควรพลาดดูตัดครับ นี่ครับเห็นไหมครับถือว่าเอาโอเคแหละครับแบบนี้สวยๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวดูขอบตัดอีกรอบนึง เห็นไหมครับตัดแบบนี้ตัดเบสิกมือผมเริ่มสั่นหิวข้าวท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จผมจะไปหาข้าวกินท่านผู้ชมนะครับ นี่รายการต่อไปไปไวๆหน่อยนะ รายการนี้เป็น พระผงวัดปากน้ำรุ่น4นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับสภาพก็ตามที่เห็นเลยนะครับ คราบบวกหิ่งๆเดิมๆเลยนะครับแบบนี้เลย นะครับ เจ้าของเก่าน่าจะเอาทองไปขายแหละเลี่ยมเก่าๆมานี่ด้านหลังนี่ยังชัดเจนอยู่เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับหลังยันลักษณะนี้ชัดเจนเลยมีส่วนผสมของปากน้ำรุ่นแรกและรุ่น3นะครับดีนอกดีในนะครับพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่เลยนะครับเกจิชื่อดังทั่วฟ้าแผ่นดินไทยปลุกเสกคับคั่งเลยทีเดียวนะครับ นี่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ถือลูกแก้วด้วยนะเห็นไหมครับมือผมสั่นต้องกราบขออภัยนะหิวข้าวแล้วท่านผู้ชม เห็นไหมครับเล็กๆนะครับนั่นแหละครับนี่แบบนี้นะครับถือว่าโอเคแหละครับสวยงามดีคลาสสิกดีใครหาอยู่ติดต่อเข้ามาด่วนๆเลยนะครับทุกท่านมีสิทธิ์เป็นเจ้าของหมดแหละครับผมออกในราคาที่เหมาะสมนะครับท่านไหนเห็นว่าผมออกในราคาที่เหมาะสมนะครับท่านก็นะครับปิดได้เลยนะครับ นี่ส่วนรายการนี้เป็นรุ่นนี้เลยหลวงพ่อคูณนะครับนี่ลักษณะนี้เลยเป็นเนื้อทองฝาบาทนั่งเต็มองค์นะครับมีรอยลั่นหน่อยนะรุ่นนี้แปลกจริงๆนะครับผมเห็นหลายเหรียญแล้วนะครับจะมีลักษณะรอยลั่นแบบนี้เหมือนกับใส่ของดีเข้าไปเยอะนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับส่วนใหญ่จะมีรอยลั่นแบบนี้เห็นไหมครับ เอาว่าถ้าเป็นพุทธาภิเษกนี่โอ้ยครับเขาเรียกว่า บางทีก็บอกว่าเสกจนลั่นเลยท่านผู้ชมนะครับโอ้โหครับบางทีก็บอกว่าส่วนผสมรุ่นนี้มีของดีเข้าไปผสมเยอะก็เลยเกิดชนิดว่า โลหะไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับแบบนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ นี่เห็นไหมครับตัดฉีกๆเลย ใครหาอยู่นะครับหลวงพ่อคูณนี่ท่านศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานตุ๊กตาไม่ว่าจะเป็นนักมวยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิกไปขอท่านบ่อยในช่วงนั้นนะครับ253กว่าๆเนี่ยนะครับส่วนผมนี่ทันนี่ก็คือเห็นพุทธคุณช่วง 2-3 ปีคือ พี่สาวท่านหนึ่งก็โดนจับเป็นตัวประกันนะครับคนร้ายมี อาวุธหนักเลยท่านผู้ชมมีคลิปภาพด้วยเนาะ ท่านห้อยเหรียญหลวงพ่อคูณองค์เดียวแล้วก็ขอให้ท่านช่วยก็รอดอย่างปาฏิหาริย์นะครับนี่นะครับ ต้องมีความเคารพศรัทธานะท่านผู้ชมนะครับพุทธคุณถึงจะเกิดนะครับแบบนี้เห็นไหมครับ นี่มีทั้งบัตรการันตีด้วยแต่ว่าผมออกในราคาที่ไม่สูงมากนะท่านผู้ชมนะไม่แพงหรอกนะครับเอารายการต่อไปก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ นะครับเห็นไหมครับ นี่อันนี้เป็นลักษณะทรงเสมานะครับนั่งเต็มองค์นะครับขนาดไม่ใหญ่มากสวยงามขนาดพระท่านดูที่นิ้วมือผมนะเห็นไหมครับ ท่านดูที่นิ้วมือผมมือผมสั่นแหละผมหิวข้าวจริงๆตอนนี้นะครับตัดเบสิกดูง่ายเลยนะครับมือใหญ่ๆนี่ผมเห็นออกหลายตังค์นะช่วงนั้นนะครับช่วงนี้ก็ต้องกะเอานะท่านผู้ชมนะครับมาพร้อมบัตรเหมือนกันมาคู่นี้เลยนะครับ ผมจะออกคู่ให้ได้นะท่านผู้ชมนะราคาเบาหวิวนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญนี้ เหรียญนี้เป็นเหรียญเจริญพรนั่งเต็มองค์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับหลังยันเกาะเพชรนะครับ ความเชื่อความศรัทธานะครับสายนี้นะครับมีล้นเหลือนะครับลูกศิษย์ลูกหาทั่วฟ้าแผ่นดินไทยมีตั้งแต่ชาวบ้านยันเจ้าสัวนะครับท่านผู้ชมนะครับคำว่าณเมติไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับคำว่าพระพรหมปัญโยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ นะครับลูกศิษย์ลูกหาที่นำวัตถุมงคลไปใช้แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์มากมายนะครับอย่างผมนี่ช่วงนี้หลวงปู่นี่ช่วงที่ยากลำบากหลวงปู่วัตถุมงคลหลวงปู่นี่ก็ช่วยผมเยอะเหลือเกินนะครับ แบบนี้ถือว่าเป็นพระผิวหิ่งๆสวยๆนะครับท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ นี่หลังยันเกาะเพชรนี่เข้มขลังเหลือเกินส่วนรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่นะครับไต้ฮงกงนะครับเมื่อเช้าผมออกไป1เหรียญนะครับเดี๋ยวไปจัดส่งให้พี่ชายนะครับที่น่าจะเป็นภาคใต้นะ เมื่อเช้านี่นะเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญสวยงามเหลือเกินนะครับประหลอดท่วมเลยนะครับผมนี่อัดคลิปในรถเนาะท่านผู้ชมเนาะ มือจะเริ่มกระดุกกระดิกก็ต้องกราบขออภัยหิวข้าวจริงๆนะตอนนี้นะท่านผู้ชม ไม่อัดก็ไม่ได้นะครับช่วงเวลานี้นะครับนี่แบบนี้นะท่านผู้ชมนะครับ อ่ะรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้ รายการต่อไปก็จะเป็นลักษณะหล่อยืนนะครับถือไม้เท้านาคราชนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ โอ้โหรุ่นนี้ออกแบบได้สวยสดและงดงามใครชอบลักษณะหยินหยางนี่เห็นไหมครับรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับผงอุดประมาณนี้นะครับ ไม่ควรพลาดครับพระไม่ได้ใช้เลยตอกนะครับ โค้ดแน่นๆบริเวณนี้เลยนะครับนี่ต่อไปนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ เหรียญข้าวหลามตัดนี่เป็นเหรียญข้าวหลามตัดของทางด้านของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับนานๆผมเจอทีนะครับ ลักษณะทองแดงผิวไฟนะครับแดงแป๊ดเลยลักษณะเสือนอนกินเนี่ยด้านหลังนะครับนี่คำว่านครปฐมจะเป็นลักษณะขยื่นขยื่นเล็กน้อยแบบนี้ รุ่นนี้ผมไปเปิดดูมียันเนื้อทองคำนะครับราคาไม่แน่นอนต้องกะนะครับเพราะว่าต้องกะเกณฑ์เอานะครับถ้าชอบทรงข้าวหลามตัดไม่ควรพลาดนะครับ เกจิชื่อดังทั่วฟ้าแผ่นดินไทยเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับหลวงพ่อเปิ่นนี่ท่านศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะต่อไปนะครับนี่ ต่อไปเรามาดูเหรียญนี้เหรียญข้าวหลามตัดเช่นกันเหรียญนี้คือเหรียญข้าวหลามตัดหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะท่านผู้ชมนะครับ เจ้าของตำนานปลัดขิกบินแข่งกับเครื่องบินนะครับท่านผู้ชม นี่ส่วนถ้าท่านไหนชอบเหรียญไม่ควรพลาดหลังสิงตะปบเหยื่อนะครับ ราคาผมว่าชั่วโมงนี้น่าเก็บนะท่านผู้ชม นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี่ใครก็กล้าจ่ายนะครับมีจุดจบหมายความว่ามีที่จบ ก็เลยกล้าจ่ายกันนะท่านผู้ชมส่วนถ้าเป็นพระเบญจภาคีหรือว่าพระที่ดูยากๆนี่รุ่นใหญ่นี่โอ้โหอีก50ปีนี่ผมอยากจะรู้จริงๆว่านะครับมีท่านไหนจะกล้าจ่ายระดับบิ๊กๆเหมือนเซียนปัจจุบันนะครับส่วนเหรียญนี่ผมเห็นอนาคตสดใสเหลือเกินเพราะว่ามีการแบ่งปันความรู้และก็มีการ ชนิดว่านะครับดูไปในทิศทางเดียวกันนะครับเห็นไหมครับ อย่างเหรียญนี่มีที่จบนะครับ เซียนหนุ่มๆหรือว่าเซียนที่รุ่นพี่ก็บอกกล่าวกันแล้วก็ดูไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็แท้จริงๆนะครับแบบนี้ก็อนาคตสดใสนะครับทำให้เหรียญหลายรุ่นหลายเกจินี่ ว่ากันว่านี่ราคาวิ่งไปไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนดังระดับประเทศแหละครับก็ดูไปในทิศทางเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ อย่างพระเนื้อผงนี่ก็บางอย่างก็จบยากเหมือนกันนะท่านผู้ชมอย่างเหรียญนี่จบง่ายนะครับนี่ ก็สุดแล้วแต่ท่านชอบพระรายการไหนประเภทไหนนะครับส่วนผมนี่ว่าเหรียญนี่ก็คืออนาคตสดใสแน่นอนเพราะว่ายิ่งคนดูเป็นเยอะนะครับยิ่งกล้าเช่ากล้าซื้อนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เกิดพุทธคุณแล้วก็เก็บง่ายนะครับเห็นไหมครับเลี่ยมแบบนี้ก็เก็บได้แล้วนะครับเก็บผิวแบบนี้นะครับอ่ะท่านในหารายการไหนอยู่ไม่ควรพลาดนะท่านผู้ชมนะนี่เซ็งลี่ฮอทรงลักษณะพัดยศนะครับสร้างน่าจะประมาณ 5,000 เหรียญแหละ ใครเห็นก่อนเก็บก่อนอนาคตสดใสแน่นอนครับท่านหารายการไหนอยู่ก็ติดต่อเข้ามาด่วนนะครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชม